สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
มาพบกับเรา JOK นะครับผม
เจลเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเราจะมา
ก็เป็น
battle กันระหว่างเพลมูนกับดาร์คอิเลคกูล่านะครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะ
deck นี้เราต้องให้เครดิตนิดนึงนะฮะสอง deck นี้เป็นของน้องกายนะครับ
อ่าเอฟ ซี เรานะครับผมเขาเอามาให้เรา
ครับผม
review ก่อนเลยเขาบอกเดี๋ยวพี่ค่อยคืนก็ได้
ครับผมแฟนเพจเราคนนี้น่ารักมาก
อ่าฮะ
นะครับผมก็คือเป็นเด็กที่ร้านเนี่ยแหละที่เล่นเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาไปก่อน review ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาไปคืนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ถูกต้อง อืม ผมได้สาม
ได้สามนะครับ ผมได้สี่ครับผม
อ่าคุณเอาก่อนเลย นะฮะ นี่เป็นการสับครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน โอ้โห รีซีฟแล้วไม่แตกใช่หรือไม่ ผมนี่แทบจะร้อง
โอ้ยตายนะ ตายนะเนี่ยอย่างเงี้ย เจออย่างเงี้ย จุกเลย
ผมนี่พูดไม่ออกเลยนะฮะ
เปลี่ยนให้เล่นได้ก่อนดีไหมเปลี่ยนให้เล่นได้ก่อนแล้วกัน
อืม อืม อย่าลืมตัดเด็กผมนะฮะ โอเค
เว้ย
อืม
เฮ้ย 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 นี่เปลี่ยนให้แล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วครับ
โอ้โห ถามจริงเหอะ
เอาดูได้
โอ้โหพ่อคุณใจคอทำด้วยอะไรครับผม
เอ้ย เมื่อกี้เป่าคุณได้ก่อน
เมื่อกี้ผมไม่ได้เป่าผมทอยเต่านะ
เออถูกต้อง
ของเล่นใหม่ครับผม <laughs> มันยังไม่ชินนะครับ โอ้โหตายดิอย่างเงี้ย
ยังไม่ชินอย่างแรงฮะ เหตุผลที่ใส่เกรดสามเพื่อนๆเห็นไหมฮะ จบแล้วเนาะ stand draw แวนเลยฮะ
ครับ มันเข้าเลย
เช็คครับผม
โอ้ย
อืม
skill ครับ
ครับ เอาหาดีๆนะ คาตบัตเล่นเปล่า
เฮ้ย โอ้โห สกูอะหนักๆเลยอย่างเงี้ย
คุณคิดว่าผมสกูไหมล่ะฮะ คือสกูไม่สกูไม่มีใครรู้นะฮะ เวลาเล่นเราก็จะไม่พูดกับฝ่ายตรงข้ามแบบนี้หรอกฮะว่าสกูไม่สกู เราจะนิ่งๆเงียบๆถ้าเราสกู <laughs> เดี๋ยวมันรู้นะฮะ
กระหน่ำแม่งหมดเลยเก้าพัน
เฮ้ยใจเย็นห้าพันเข้าเลย
เอาเก้าพัน
ปึ๊บ ดอนะฮะ
จบ turn จ้า
stand draw ครับผม ride นะครับผม skill หาสามโลดนะครับผม ปรับปรับอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย skill หาสามโลดของผมใช้ได้ผลนะผม
ทำไมกูใช้ไม่ได้บ้างวะ
อ้าว คุณไม่ใส่เอฟเฟกต์เวลาพูดอ่ะ เฮ้ยเช็คเกอร์ แหวนนะผมสิบหก accent ผมไม่ธรรมดานะฮะสิบหก ปล่อยแวว
เข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยเหรอ
เข้าเลย
แน่ใจ เฮ้ยเช็คได้เกรดสาม เมื่อกี้นะฮะผม skill แล้ว skill เพื่อ เอาไว้ดีดีกว่า โอเค
จบเธอนะ
จบ turn
อุ้ย โอ้โห สุดแก่งอะสองใบติดกันนะคิดดูแล้วกัน
คุณแม่งขี้หมู แม้แต่ซองคุณยังเป็นไคโทโดบังชิงกี่เลยคิดดู โซครบเปล่าจะใช้ความสามารถอ่ะ
ไม่ใช้อ่ะเก้าพันแวน
เก้าพันแวนผมให้ความห้าพันฮะ
อาตีแวน
หมื่นเอ้ยชาร์จก่อน
โซ อ่าโซ
สองได้
เช็ค เช็ค
โอเคเนาะ
จบ turn แจ้
stand draw แหม เอะอะก็จะตรีจะตรี อ่ะชาร์จเหมือนกันฮะ แวนเลย
เท่าไหร่วะ
สิบห้าเอง เอ้ยสิบหกสิบหกพูดผิด
โซด้วยใช่ป่ะ
โซไปแล้ว
สองได้
จัดให้น้องดอแวน
เฮ้ย จะห้าวเกินไปแล้ว
ขี้ด้วยไง้
โอ ย ไอ้บ้าเอ้ย ดอ
ถั่วลิสงอัลมอนด์
ไร้สาระน่ะ
เอะอะก็หาว่าผมไร้สารงไร้สาระ อุ๊
ทำไมตานี้มันดูกะโหลกกะลาจังวะ อ๋อโซหนึ่ง
อืมตีใช่ไหมตีแวน
อ่าแวนสิบหก
เข้าเลย
พลังข้างฮิว
ฮิแวนจบนะ
อ่าจบจบจ้า
โอเค stand draw ครับผม อืม จะเห็นว่าตัวเล่นผมก็ค่อนข้างจะเริ่มมีแล้วนะฮะ
อย่าพึ่งนะครับ
call
ใจเย็นๆรอผมตั้งได้ก่อนสิ ไอ้บ้านี่อัดใหม่แล้วยังจะไอ้นี่อีก
call
ไม่ปานี
โอเค ได้ละ อืม แวนมันต้องกะแน่ๆเลยอ่ะตีข้างครับผม
เท่าไหร่
สิบสามครับผม
ห้าพัน
ไม่ให้กันเลยทีเดียว ชาร์จครับผม
อ่าเข้าเลยเข้าเลยแวนอะเข้าเลย
เช็คครับผมฮิวก่อน
ไม่ได้ดึง
draw ครับผม โอ้โห เป็นคนที่อะไรที่เช็คทิกติดติดกันนะฮะ มา
ลง
อืม อ้าว ไม่ break ride เหรอฮะ
แล้วก็โซ
คุณ no break เหรอฮะ
ไม่มีดิ มีกูลงไปแล้วเนี่ย
เพราะเขายังคงเก็บไว้
อ่ะ โซหกใบไหม
ถึงปะล่ะ
สองสี่หกพอดีเป๊ะ
โอเค
ทำอะไรได้นะ ต้องทำอะไรนะ
ความหนึ่งบวกห้าพันเนี่ย
ความหนึ่งบวกห้าพันโซหนึ่ง
โซโซโซด้วยเออ มันต้องถึงหกด้วยเหรอ
ต้องถึงหกใบ
โอเค ใช่ ถูกต้อง บวกห้าพันอ่ะ
โอ้โหมึงไม่ต้องโชว์มือขนาดนั้นก็ได้จริงๆแล้วอะ
Show me the way
ตีข้าง
สิบสี่ตีห้าปล่อย
อ่ะ ตีแวนสิบหก
เข้าเลย ผมให้
พลังข้าง
อืม
รอ ชี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เอาดิเอาไง
ชี้พลังข้างเลย
แวน
อ่ะ ก็เอาดิ
เท่าไหร่หมื่นห้า
ข้างนี้ยี่สิบหก
หมื่นห้า ไม่ถูก
เอาไม่อยาก break ride หน่อยเหรอผมอยากโซ่อะ
อ่ะ บ้าเอาสองคี คุณเพอร์เจอร์อะไรของคุณเนี่ย stand นะฮะ ดอ คือให้คุณผมก็ตายอะฮะ อืม นี่นะฮะ skill กตบัตหาสามโลด ไม่มีครับผม
ครับผม เฮ้ยตีเบาๆมาก่อนใจเย็น มือตอนนี้กันไม่พอเนี่ยยังไม่ได้โชว์อะไรเลย นี่มีการซุบซิบเพื่อเตรียมนิดนึงนะครับผม ว่าให้แอดออมปราณีแอดเพชรนิดนึงนะ
สิบห้าตีข้างนี้ครับผม
ตีฮิตแล้วมันทำอะไรได้ไหมนั่นอ่ะ
ฮิต
อันนั้นมันฮิตต้องฮิตแวนป่ะ
ชาร์จหนึ่งเด้งกลับ ไม่จำเป็นฮะ ฮิตอะไรก็ได้
ตีฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับผม สิบห้า เนี่ย บูทฮิต โซหนึ่ง เด้งกลับกอง ความสามารถคือเป็นการเร่งชาร์จนะฮะ
เดี๋ยวไม่มีตัวเล่นนะ เดี๋ยวไม่มีตัวเล่น
ไม่กะ เอ้ยกะเหรอ โอเค
กาดิ
ชาร์จอีกหนึ่งครับผม อ่ะ แหมแหมไม่ให้ผมใช้ skill เลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง กูจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไม่มีครับ
จบ
อืม
โอ้มันเบรกมันก็ยังไม่ขึ้นมานะฮะ ไม่เป็นไรเล่นแบบใจเย็นไปก่อน ครับผม อ่ะผมลงตัวนี้นะครับโซหนึ่ง
อืม โซเข้าไป
เอ่อแล้วก็ยังไงต่อนะ แล้วก็แค่นี้แหละพอแล้ว
อืม
อ่ะฝั่งนี้ตีครับสิบหกแวน
สิบหกแวนผม
อ่า
ผมให้หมื่นฮะ
อ่ะผมโซหนึ่งใบครับผมแวนตีอ่ะสิบหกแวน
แวนเข้าเลยครับ
เช็คครับ second check ครับไม่มีอะไรฮะ
หนึ่งแดมครับ ดอบวกแวนฮะ
อ่าครับผม ตีข้างครับ
ข้างนี้เหรอเท่าไหร่ครับ
ครับผม
สิบหก
เอ่อสิบหกครับผม
ขอหมื่นอีก นะ หมื่นฮะ
ครับผม
stand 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 รอ break ride นะฮะ
ครับผม
เอาสามารถบวกหมื่นแล้วนะ
ครับ
มันติดชื่อตีสองพัน
จะตายแล้วนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
นี่นะครับผม
โอ้โห
สิบห้าครับผม van ก่อนเลย
intercept
โอเค
เดี๋ยวนะ intercept ฝั่งนี้
ครับ van ตีครับ first เออ first check second check ไม่มีนะฮะ
ครับผม
ความสามารถบอกว่า ตี
สลับ อ่ะสลับเข้าอ่ะ
เก็บสองนะฮะ
เอาตัวอะไรออกมา
ใจเย็น เออเกอร์กับ ถ้าไปเผื่อ intercept turn หน้าก็ อ่ะ นะฮะ สิบเจ็ด van ครับผม เมื่อกี่ใบ
หก
อืมหกด้วย ข้างนี้ครับสิบเก้า
สิบเก้าเลยเหรอ
ครับตีถือว่าทำตีสองพัน
อ่ะ skill เลย
ไม่ใช้ครับ
โอ้ย สัตว์แม่งหลอกกูนะครับผม เฮ้ย มันไม่มีตัวอะไรเล่นเลยวะ
ทิ้ง นี่เขาทิ้งไว้กลางทาง เดี๋ยวผมถามหน่อยไอเม็ดกุยจีเนี่ยเอามาทำไมไม่ได้ใช้อะไรเลย เล่นกันแบบ
<laughs> ลืมลืมลืม
ของเล่นใหม่เราลืมนะฮะ
อ่ะ ลง เดี๋ยวนะ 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 ขอคิดก่อน
จัดมา
เออ สิบ สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยัดครับ
อืม บวกสามพันป่ะ
บวกพลังนี่
อืม
เพื่ออะไรวะ
นั่นน่ะสิ คุณไม่มีตัวเหยียบไงจริงๆคุณลงลงโดลินมาก่อนดีกว่าไหมข้างๆนึงแล้วค่อยยัด แวนมันจะได้แวนมันจะยัดอีกทีหนึ่งได้สองอันเลยนะ
ข้างนี้ตียี่สิบเอ็ดถูกไหม
อืม
สิบเอ้ย
อืม
ไม่ใช่ดิ นี่เก้าพันเจ็ดพันอ๋อ
ข้างนี้ไม่ติดชื่อ
โอ้ ถ้างั้นยัดผิดแล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่ติดชื่อ พลาดเลย
อืมแวนไม่ติดชื่อ
อย่างนี้พลาดเลยครับ อืม ความหนึ่งโซหนึ่งถูกไหม
อืม
อ่า ความหนึ่งโซหนึ่ง
มันบวกพลังห้าพัน
โดเรนบวกสามพัน
อืมเดี๋ยวแวนตีก็ชาร์จอีกทีหนึ่ง
อ่า โอเค อ่า แวนตีเลย
อ่ะ พีจีครับ
ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ผม มือกี่ใบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ คีพลังแล้วกัน
อืม
เข้าวะ อ่ะคีพลัง
อืม
เช็คโอเคไม่มีอะไรครับ สองคี
เท่าไหร่ครับ
เอามาหมื่นห้า
หมื่นห้าเหรอ
เออ
หมื่น ห้า
อ่ะข้างนี้หมื่นห้า
ปล่อยได้ข้างนั้นนี่ไม่มีคี
เออ
ฮิวครับแวน สแตนสแตนสแตนรอ
มือหก
มือหกเหรอ แป๊บนึงนะขอดูสักแป๊บนึง มือหกเลยเหรอ
มือหกครับผม
อืมใช้ความสามารถเนาะล็อกหนึ่ง
ครับ
คว่ำหนึ่ง บวกห้าพัน
อืม
สิบหกแวน
อืม
อืมแวน เฮ้ยเดี๋ยวนะยิงคอสเปล่าวะไม่มี พีจีเหรอ
อืม
อืม อืมเพิ่งมา อืม อืม
ตีไหน
เดี๋ยวนะ เอ สิบเก้า สิบเก้าสิบเก้า
ตีไหนก็เข้าเลย
ทีนี้ ข้าว ความหนึ่ง อืม สิบสองข้าง
ไม่ให้หรอก
อืม
ไม่มีตัวเล่น
ปลดล็อก
โบะ บวกบวกบวก
อืมบวกเป็นรูปตัววีเหรอ
หนึ่งสองสาม
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ตัวละหมื่นสี่สามตัว
อืม
เฮ้ยเหมือนเกมจะเปลี่ยนว่ะ
ใช่ใช่ใช่ แม่งโซเยอะจัด
ตีแวนเลย
โอ้ยเฮียปล่อยไม่ได้ด้วย
เบรกไลท์ด้วย
วัดเลย
<laughs> โดนกูขี้แน่มึงเปิดเช็คขี้พลัง
โอ้ยโห โคตรโม้เลย
เช็ค โอ้โหไม่ธรรมดาหรอไม่ธรรมดานะฮะถึงยังไม่ค่อยได้โชว์
แวน
skill อะไรแต่เราตีรุนแรงนะครับผม
พอเบรกได้ตีจะเห็นว่าพอดาอีเลเนี่ยเบรกได้เนี่ยตีแรงมาก
แม่งอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ แม่งไม่มีตัวเล่นเลยนะเว้ยเมื่อกี้
จะเห็นว่าเพมูนเนี่ยจะตีได้หลายลูป
อืม
หลายลูปขอต่อเล็กต่อน้อยแต่ดาอีเลเนี่ยคือ
ลงมาทีเดียวเท่านั้นน่ะรู้เรื่อง
ใช่ถ้าไม่มี พี จี อ่ะหรือถ้ามี พี จี มือก็กาดข้างไม่พออยู่ดีนะฮะ
รู้เรื่องเลยนะครับผม
อ่าก็
นี่คือข้อดีข้อเสียของของทั้ง Dark ทั้งเพลมูนนะฮะ
อ่าเพมูนเนี่ย
จะได้เห็นเพลมูนก็คือตีได้หลาย loop นะครับผมแต่ถ้าเล่นเกมยืดเจอ
แต่ว่า
Dark อย่างเงี้ยถ้าสมมุติได้เหยียบเบรกก็เสียเปรียบเหมือนกันเพราะ soul เยอะมากเมื่อกี้
ใช่ โซเยอะมากนะฮะเมื่อกี้จะเห็นว่าโซสิบสี่ใบแน่
soul สี่ใบนะครับผมดูแล้วมันมาติดกันอย่างเงี้ยคงจะเล่นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษด้วยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด subscribe นะครับผมติดตามเราไปนานๆนะฮะเรามีกิจกรรมดีๆอีกเยอะนะครับเราจะทำเดือนต่อเดือน
ก็ ครับ ใช่กดแชร์นะครับผม ครับผม
นะครับตราบใดที่เรายังมีของแจกอยู่ต้องบอกเลยนะครับผมถ้าไม่มีของแจกก็อาจจะแป้วไปนะฮะติดตามเราไปเฉยๆนะครับผม
<laughs> ครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม
ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ